ค่ะดิฉันคิดว่านะคะเรื่องมาตรนโยบาย300บาทที่ทางรัฐบาลประกาศใช้นะคะดิฉันคิดว่าจริงๆแล้วท่าน
ครับ
รัฐบาล ก็ได้ประกาศไว้ตั้งแต่ตอนหาเสียงใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ดิฉันคิดว่า ทางรัฐบาลก็คงต้องทำตามพันธ
ครับ
ครับ
สัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
ครับ
แต่ในส่วนหนึ่งก็อยากให้ภาครัฐกลับมามองกลุ่มของผู้ประกอบการ
อืม
SME นะคะที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะ
ครับ ครับ
ว่าท่านจะช่วยเหลืออย่างไรนะคะ
ครับ
อืม
ส่วนหนึ่งดิฉันก็คงบอกว่า300บาทเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นให้ ระบบเศรษฐกิจเนี่ยเดินได้ดีนะคะ
อืม อืม
ฉะนั้นก็คงบอกว่าไม่คัดค้าน
ครับ
อืม
แต่อยากให้ทบทวนนะคะไม่คัดค้านแต่อยากให้ทบทวนคือการ
ครับ อ่า
ชะลอ
ขึ้นเนี่ยน่าจะขึ้นเป็น
ครับ
step ในการที่ว่า
อ๋อครับ
เรามีการ พัฒนาฝีมือแรงงาน
อืมอืม
อืมครับ
อืมอืม
ฉันคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นมาตรฐานการสร้างพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้ขึ้นมาระดับอีกระดับหนึ่ง
อืมอืมอืมครับ
ครับ
นะคะดิฉันคิดว่าตรงนี้ด้วย
ผมเคยพูดผ่านรายการสถานีทุนรายการเก่งยกกำลังสามมาเป็นปีแล้วฮะ
ครับ ครับอาจารย์ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างค่าจ้างเงินเดือนเราเนี่ยปกติเนี่ยปัจจุบันนี้หลายองค์การใช้กระบวนการคิดในแง่ของการจัดทำโครงสร้างค่าจ้างแบบยืดหยุ่น
อืม
ดูจากผลงาน
อืมค่ะ
อืม
เป็นหลักฮะไม่ได้ดูจากฐาน
อืม
ค่ะ
ค่าแรงนะฮะ
อ่า
นะครับแต่เผอิญประเทศไทยเราอย่างที่ท่านนายกพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ถ้าหากเราไม่มีมาตรการในการควบคุมดูแลเนี่ยจะส่งผลกระทบค่อนข้างจะรุนแรงมากอาทิเช่นหลายภาคส่วนเนี่ยพยายามจะไปลงทุนในต่างประเทศที่อยู่ในละแวกบ้านใกล้เรือนเคียงเราเนี่ยแหละฮะ
ครับครับครับ อืม อืม อืมอืมอืม
นะครับสองคือประชาชนคนไทยถ้าหากไม่มีการฝึกพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย
อืม อืมอืม
เราจะตามเขาไม่ทัน
ครับ
นะครับมันกลายเป็นการเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้นค่อนข้างจะมากถือเป็นต้นทุนในกระบวนการการจัดการในเชิงการบริหาร
เข้าใจ ครับ ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คราวนี้ท่านนายกครับ ประเด็นของเรื่องของสถาบันแล้วก็องค์การของสมาคมเราเนี่ยนะครับวิธีการหรือกระบวนการเท่าที่ผมเห็นเนี่ยการที่กรรมการทุกท่านหรือสมาชิกหลายๆภาคส่วนเนี่ยมีความเข้มแข็งมากเลยนะครับแล้วก็มีพยายามผลักดันนโยบายต่างๆเพื่อให้สอดรับสอดคล้องกับทาง นโยบายภาครัฐด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านนายก มองในแง่ของโอกาสของการเปิดประเทศในแง่ของ AEC ในอีก3ปีอย่างไรบ้างครับ
ฉันคิดว่าการเปิดตลาดนะคะมันการเปิดตลาด AEC ตรงนี้ที่ว่ามันเป็นการที่เราจะต้องแข่งขันกับตัวเราเองด้วย
ครับ
ทั้งทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าการที่จะเตรียมตัวสู่ตลาด AEC ไม่ใช่แค่เฉพาะการพัฒนาคนให้มีฝีมืออะไรอย่างเดียว
อืม ครับ
ระบบ
ครับ
ต่างๆนะคะก็ต้องเตรียมพร้อมด้วยเพราะเช่น
ครับ
ระบบภาษี
ครับ
นะคะเพราะว่าการที่ต่างชาติทั้ง
อืม
อาเซียนเนี่ยจะมาลงทุนหรือว่าการที่แมทชิ่งกับเราในการทำธุรกิจร่วมกันเนี่ย
อืมอืม
ครับ
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือ แผนภาษีหร
อืม
ครับ
ือ การประกอบการของเราเป็นระบบพอหรือที่จะรองรับ
ครับ
อืม
รองรับเขาได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับครับ
ใช่ค่ะตัวนี้ ดังนั้นส่วนหนึ่งของสมาคมก็มีการวางแผนภาษีนะ
อืม
ครับ
คะที่จะเกิดขึ้นซึ่งตอนช่วง ตอนแรกนี่คือกำหนดไว้ช่วงเดือน พฤศจิกายน
ครับ
น้ำท่วมซะแล้ว
บังเอิญว่าน้ำท่วมก่อนนะคะก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะ
น้ำท่วมพอดีครับ
ครับ
ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะก็คือต้องมีการวางแผนแล้วก็การที่สมาคมพยายามผลักดันกลุ่มของ SME ระดับที่เป็น M นะคะ
ครับ
อืม
เข้าสู่ตลาด
อือฮึ
N MAI
ครับ
เอ
คือตลาดที่ตลาดหลักทรัพย์
ตลาดทรัพย์ครับ
ตลาดห้าตลาด
นะคะ
อืม
MAI
เอใหม่ใหม่
นะคะ คิดว่าตรงนี้มันจะเป็นสร้างมาตรฐานนะคะสร้างมาตรฐานและสร้างเป็นคุณภาพของ
ครับ
ให้กับผู้ประกอบการ SME เราที่จะเดินต่อไป
ครับ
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 ค่ะ
เพราะในประเด็นของเรื่องของการเข้าสู่หลักทรัพย์เนี่ยนะฮะมันจะมองไปถึงเรื่องธรรมาภิบาลเรื่อง
อืม
ใช่
ความโปร่งใส
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
เรื่องการแข่งขันอย่างสีขาวด้วย นะครับเอาละครับในวันนี้ก็ถือเป็นช่วงซึ่งมีความสำคัญมากสำหรับประชาชนคนไทย
ครับ
แล้วก็หลายๆภาคส่วนเองเนี่ยถึงจะมีอุปสรรคมีปัญหามีประเด็นต่างๆหลากหลายท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าท่านนายกเนี่ยนะฮะ กว่าจะได้คิวท่านนายกเนี่ยนะฮะใช้เวลานานมากพอสมควรเลยแหละนะครับแต่คราวนี้เราถือว่าไม่ได้เสียหายเลยเพราะว่าเราได้รับมุมมองที่มีความสำคัญยิ่งอย่างน้อยคือแบ่งปันความรู้ประสบการณ์สู่สังคมไม่ใช่เฉพาะเรื่อง
ยาวมาก ครับ ครับ
SME นะฮะผมมองว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าสามารถนำพาไปอยู่สู่ประชาชนคนไทยได้ทั้งหมดเลย
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
เนื่องในวโอกาส สิ้นปีนี้พอดีครับแล้วก็ถือว่าท่านนายกเนี่ยเป็นบุคคลต้นแบบที่พวกเราในนามของสถาบันพัฒนาทุนสังคมรายการเก่งยกกำลังสามเนี่ยนำพาแล้วก็เชื่อมต่อแล้วก็แบ่งปันสู่ATSME
ค่ะ
อยากจะให้ท่านนายกฝาก นะฮะพรปีใหม่ให้กับประชาชนคนไทยทั่วประเทศเลยครับขอเรียนเชิญท่านนายกเลยครับ
อ๋อค่ะก็ขอฝากนี้นะคะก็บอกว่า ขอพรชัย
ครับ
ครับ
ปีใหม่นี้ จากพระศรีรัตนตรัยในทุกหน จงช่วยแผ่บารมีมาชี้ดล ให้ทุกท่านพ้นภัยผองไม่หมองใจ ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกไร้โลกสิ้น เงินทองรินหลั่งให้รับนับไม่ไหว
อืม
มากยศศักดิ์มากชื่อเสียงเกริกเกรียงไกร
ครับ
และขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปีค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอบคุณท่านนายกมากนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์
ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับท่านนายก ครับ
ธนะเทพครับ
ยินดีครับท่านครับยินดีครับ